ครับในช่วงแรกนี้ไปอัปเดตสถานการณ์กันก่อนนะครับจริงๆตอนนี้ก็มีการแถลงจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยใครสนใจติดตามก็สามารถดูผ่าน Facebook Live ได้อีกหนึ่งทางแต่ของเราอัปเดตกันสั้นๆว่าวันนี้มีตัวเลขอย่างไรเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจกันนะครับวันนี้มีตัวเลขขึ้นมายังคงเป็นสามหลักนะครับเพิ่มขึ้นมาจากการติดเชื้อในประเทศแล้วก็การค้นหาเชิงรุกสามร้อยหกสิบห้าคนเท่าจำนวนปีเลยนะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะจำจำนวนวัน
จำนวนวันในหนึ่งปี
<laughs> ถูกต้อง
นะฮะ
เราเราเห็นตัวเลขก็โอ้จำนวนนี้วันนี้จำง่าย สามร้อยหกสิบห้า
อืม
รายนะคะ
ใช่
ใน หนึ่ง วันนะคะ แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศเนี่ย สองร้อยห้าสิบ รายด้วยกันนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นจาก State Quarantine สิบหก รายค่ะ แล้วก็เป็นการค้นหาเชิงรุกในแรงงานประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย เก้าสิบเก้า รายด้วยนะคะ
วันนี้มีเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งคนนะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตนั้นได้มีการเปิดเผยไทม์ไลน์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีโรคประจำตัวโรคประจำตัวซึ่งเป็นความเสี่ยงในการที่ถ้าติดเชื้อขึ้นมาอาการก็จะรุนแรง
อืม ประจำตัว ค่ะ
ในสามร้อยหกสิบห้าคนอย่างที่ว่านะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าการค้นหาเชิงรุกเนี่ยยังคงดำเนินการต่อเนื่องเลย
แบ่งเป็น อือฮึ
วันนี้เพิ่มขึ้นมากับการค้นหาเชิงรุกเกือบหนึ่งร้อยคน
ค่ะ
แล้วก็มีในพื้นที่อื่นๆที่เป็นผู้ติดเชื้อโดยมีการเชื่อมโยงกับกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาครสถานที่เสี่ยงนะฮะบ่อนการพนันแล้วก็บ่อนไก่ต่างๆอันนี้ก็ยังเชื่อมโยงในแต่ละจังหวัดอยู่ด้วย
ใช่
วันนี้เนี่ยจำนวนจังหวัดก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะฮะยังคงเป็นห้าสิบหกจังหวัดเหมือนเมื่อวานนะครับก็ยัง
ใช่ค่ะแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึงที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
แรงของประเทศ
อืม
แรงของประเทศของเรานะคะ เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เนี่ย เรากลายเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกเนี่ย
ครับ
เอ่อ รายใหม่ หกแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยสิบแปด รายนะคะ
อืม
ส่งผลให้ยอดรวมนั้นไปอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ กว่าล้านคนประเทศไทยของเราเห็นลำดับแล้วเนาะ
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ
อืม หนึ่งร้อยสามสิบอันนี้คือเลื่อนขึ้นไปข้างบนซึ่งการที่จะเลื่อนขึ้นไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจหรอกนะฮะจริงๆถ้าลดลงมาได้ก็จะดีแต่ทั้งนี้ยังอยู่ในช่วงของการค้นหาจากกลุ่มเชิงรุกอะอย่างที่บอกมันก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้น
อ่า ใช่ใช่ ค่ะ
ในส่วนของเพื่อนบ้านเราเองนะฮะประเทศเมียนมาตอนนี้เนี่ยลดลำดับลงมาไม่ถึงหลักร้อยแล้วนะครับวันนี้ห้าสิบเก้าคนเท่านั้นที่เพิ่มขึ้นมามาเลเซียยังคงเพิ่มสูง สองพัน คนมีของสิงคโปร์ยี่สิบแปดของเราสามร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ก็หวังว่าตัวเลขจะลดลงเรื่อยๆนะจากวันที่ขึ้นมาถึงเจ็ดร้อยนะครับวันนี้เมื่อวานห้าร้อยวันนี้สามร้อยแต่ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของวันที่จะต้องดูกันถ้าเทียบตั้งแต่เทศกาลปีใหม่ที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือว่าคนเดินทางกลับบ้านแล้วกลับมาทำงานกันเนี่ยวันนี้ผ่านไปแค่ประมาณหกวันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นับไปถึงประมาณสิบสี่วันคือกลางเดือนนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราจะต้องจับตาเลยว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นสูงอีกไหมถ้าไม่สูงก็หมายความว่าในช่วงของเทศกาลปีใหม่เราปฏิบัติตัวกันได้ดีไม่ได้เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงไม่ได้มีการแพร่กระจายเชื้อแต่เมื่อไหร่ก็ตามพ้นไปถึงกลางเดือนนี้แล้วตัวเลขพุ่งทะยานกันอันนี้ต้องมาหาแนวทางการรับมือแล้วล่ะครับแล้วก็มาตรการต่างๆก็จะต้องยกระดับกันขึ้นไปอันนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมสำหรับประชาชนกันไว้ด้วย
ค่ะ สิบสี่วัน เออ ใช่ ใช่ค่ะพูดถึงในเรื่องของการปฏิบัติตัวในพื้น
นะครับ